รู้เห็นแล้วดับนะครับรู้เห็นแล้วดับ รู้เห็นแล้วดับนะครับรู้เห็นแล้วดับนะครับเราจะรู้เห็นภายในก็ดับ รู้เห็นภายนอกแล้วดับเหมือนกัน ทั้งไม่ว่ารู้เห็นอะไรอะครับทั้งภายในภายนอกอดีตอนาคตปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้น เรารู้เห็นแล้วดับหมดสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็นก็ดับ ผู้รู้ผู้เห็น ก็ดับนะครับเขาเรียกว่ารู้เห็นแล้วดับ สิ่งที่ไปรู้ไปเห็นนะครับก็ดับนะครับสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็นก็ดับผู้รู้ผู้เห็นก็ดับนะครับรู้เห็นแล้วดับ มันก็เลยว่างนะครับว่างไปหมด ว่างทั้งผู้รู้ผู้เห็นสิ่งที่ไปรู้ไปเห็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็น รู้เห็นแล้วดับ รู้เห็นแล้วดับที่เรียกว่าอารมณ์นะครับอารมณ์ อารมณ์รู้เห็นแล้วดับนะครับ อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับภายในรู้เห็นแล้วดับอายตนะภายนอกคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์รู้เห็นแล้วดับ หรือว่าใจนะครับผู้รู้ผู้เห็น รู้เห็นแล้วก็ดับเหมือนกัน รู้เห็นแล้วดับนะครับเรารู้อะไรนะครับก็รู้อนัตตาความไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวตนไม่เป็นตัวตนว่างจากตัวตน รู้เห็นแล้วดับหมดนะครับรู้เห็นทุกขังนะครับความตั้งมั่นคงที่คงทนไม่นาน นะครับรู้เห็นแล้วดับรู้เห็นอนิจจังนะครับอนิจจังความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอน ความ ไม่แน่นอนความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนไปนะครับรู้เห็นอนิจจังแล้วดับ รู้เห็นอะไรรู้เห็นอารมณ์นะครับอารมณ์เห็นรู้เห็นแล้วดับ รู้เห็นจิตรู้เห็นแล้วดับรู้เห็นธรรม รู้เห็นเวทนาสุขทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ดีใจเฉยๆรู้เห็นแล้วดับ รู้เห็นกายกายที่เกิดแก่เจ็บตายที่เรียกว่าธาตุดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ นะครับรู้เห็นระดับอาหารของกายก็รู้เห็นระดับอาหารของจิต รู้เห็นระดับหมด นะครับสิ่งที่รู้เห็นดับหมดนะครับ ไม่ว่าโลกนี้โลกหน้าโลกใหม่รูปรู้เห็นระดับ เวทนารู้เห็นระดับสัญญารู้เห็นระดับ สังขารรู้เห็นระดับวิญญาณรู้เห็นระดับ สังขารทั้งหลายนะครับที่เป็นกุศลรู้เห็นระดับอกุศลก็รู้เห็นระดับ ที่เป็นอัพยากตธรรมรู้เห็นแล้วก็ดับ เวทนาที่มีอามิตรไม่มีอามิตรนะครับรู้เห็นแล้วก็ดับสุขทุกข์ดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจ รู้เห็นระดับนะครับจิตใจ ไม่ว่าจิตดวงไหนสภาพไหนรู้เห็นระดับหมดนะครับ ธรรมที่เป็นกุศลอกุศลรู้เห็นระดับหมดนะครับ มันมีความจริงตามธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งว่าทุกอย่างที่ ถูกรู้ถูกเห็นหรือว่าผู้รู้ผู้เห็นหรือไปรู้ไปเห็นเนี่ย รู้เห็นระดับหมดนะครับ สิ่งที่รู้เห็นระดับเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรกับมัน ก็เมื่อรู้แล้วเห็นแล้วดับแล้วก็ช่างมันก็แล้วไปไม่อะไรกับอะไร ไม่ไปเอะอะลังเลสงสัยไม่ไป วิตก นะครับไม่ไป ตอกย้ำนะครับมันเพราะว่ามัน มีให้รู้ให้เห็นที่เป็นรูปเป็นนามที่เคลื่อนไหวและไม่เคลื่อนไหว นะครับสารพัดรู้สารพัดสารพัดเห็นก็ดับหมดนะครับรู้เห็นแล้วดับ ไม่มีอะไรไม่ดับนะครับเพราะธรรมชาติมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สิ่งที่เราเรียกว่าความทุกข์ความเครียดความกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับความเจ็บไข้ไม่สบายความเกิดความตายของตัวเองและผู้อื่น ความไม่มีลาภไม่มียศไม่มีสักการะชื่อเสียงบริวาร หรือว่าความมีลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารความเสื่อมเพราะความมี นะครับมันก็ รู้เห็นระดับนะครับทั้งเกิดกับตัวเราเองเกิดกับผู้อื่น นะครับรู้เห็นระดับหมด มันจะไม่คงค้างไม่คง ศอกคงวา นะครับไม่คงเหลือมันจะดับไม่เหลือนะครับรู้เห็นระดับ มันก็จะคลายออกหมดนะครับมันจะหลุดจะพ้นจะเป็นปกติเป็นธรรมชาติที่รู้เห็นระดับเขาเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ รู้เห็นระดับ เมื่อดับแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็ว่าง นะครับเมื่อมีการรู้การเห็นเกิดขึ้นอีก ก็เห็นอีกรู้อีกก็ดับอีกนะครับมันก็เลยว่าง ไม่ต้องไป พิจารณาไม่ต้องไปกำหนดเพ่งตั้งต้องจึ้งจ้อง อะไรกับอะไรกับสิ่งที่รู้ที่เห็นสิ่งที่ มีให้รู้ให้เห็นสิ่งที่เกิดให้รู้ให้เห็น ก็ดับหมดเพราะว่าเรามัวแต่ไป กักขังหน่วงเหนี่ยวไปชะลอไป ยึดไว้ไปถือไว้ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับที่เรียกว่าความทุกข์ที่เรียกว่าตัณหาที่เรียกว่า มรรคที่เรียกว่านิโรธนะครับที่เรียกว่า กรรม กิเลสวิบาก นะครับรักโลภโกรธหลงเรียกว่าความคิดคำพูดกระทำ เรียกว่า ความรู้สึกสุขทุกข์นะครับสบายไม่สบาย ก็รู้เห็นระดับไปนะครับจะได้ ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่ข้องไม่เนื่องด้วยไม่อะไรกับอะไร นะครับในสิ่งที่ รู้เห็น ระดับสิ่งที่ไปรู้เห็นระดับสิ่งที่ถูกรู้เห็นระดับ มันเป็นเช่นนั้นนะครับมันเป็นอย่างนั้นก็เรียกเป็นธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้น ทีนี้คนเราทุกข์แล้วมันไม่รู้ไม่เห็นมันก็เลยไม่ดับก็เลยเพลินพอใจอยากใคร่ เกิดการตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะหา สิ่งที่ชอบก็อยากได้สิ่งที่ไม่ชอบก็อยากให้พ้นพ้นไป มันก็เลยดิ้นรนตลอดเดือดร้อน นะครับมันก็เลยไม่จบ ยิ่งเป็นเรื่องงานเรื่องเงินไม่จบเรื่องคนไม่จบ เรื่องลูกเรื่องสมมุติไม่จบนะครับ แต่ถ้าใจจบก็รู้เห็น แล้วจบนะรู้เห็น รู้เห็นระดับ นะครับรู้เห็นระดับมันก็จบทุกขณะทุกเวลาทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องอะไร นะครับมันไม่ เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเก็บความคิดเก็บใจ เก็บความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อความต้องการต่างๆเขาเรียกไม่เก็บทุกข์ไม่สะสมความเครียดความซึมความเศร้าความเหงาความเบื่อความอยาก ความใคร่ นะครับมันก็จะคลายออก รู้เห็นแล้วดับมันคลายออกเป็น วิราคะธรรมนะครับรู้เห็นแล้วดับมันก็เป็นวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นความไม่กำเริบแห่งใจ นะครับเป็นความว่าง นะครับรู้เห็นแล้วดับ มันก็เลยลุล่วงลุล่วงตลอดฉับพลันตลอดไม่คงไม่คาไม่เกยตื้นนะครับไม่จมไม่แช่ไม่จม ไม่แช่ นะครับไม่เล่นไป ไม่ คลาไม่เคร่งเครียดไม่ คุกคามไม่ก้าวร้าวไม่อ้างว้าง คือสิ่งที่ดีและไม่ดีรู้เห็นแล้วดับหมดแล้วไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ นะครับยิ่งทุกวันนี้ทุกโศกโรคภัย เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสังขาร ทุกข์ได้หมดแหละทุกข์จนตายกันเรา แต่นั่นแหละรู้เห็นความทุกข์แล้วก็ดับ ทุกขณะ เรียกว่าตัดตอน ตัดขาด นะครับมันจะได้ไม่ติดต่อ นะครับไม่เป็นโรคติดต่อไม่เป็นกรรมติดต่อไม่เป็นวิบากติดต่อไม่เป็นกิเลสติดต่อให้มันขาดเป็นช่วงๆนะครับมันจะได้ไม่เพลิน เพลินมากเพลินบ่อยเพลินนานซึ่งความเพลิน มันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ดังนั้นเราก็รู้เห็นแล้วดับไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปไม่อะไรกับอะไร ไม่ติดใจไม่ติดอารมณ์ไม่ติดความรู้สึกไม่ติดความคิดไป ไม่ติดปากไม่ติดคำ ไม่ติดใจไม่ติดพฤติกรรมของตัวเองและผู้อื่นเมื่อไม่ติดก็ไม่ติดหนี้นะครับไม่ติดโลก ไม่ติดทุกข์ไม่ติดกรรมไม่ติดกิเลสไม่ติดวิบาก ไม่ติดปัญหา นะครับทุกอย่างจะได้ หยุดได้นิ่งได้จบ ได้เคลียร์ได้คลาย นะครับได้หลุดได้พ้นนะครับรู้เห็นแล้วดับก็พ้นตลอดผ่านตลอดแล้วแล้วไปตลอด นะครับอาโหสิ นะครับไม่ข้องไม่คา ตลอด นะครับผ่านไปได้ด้วยดี นะครับผ่านไปได้ด้วยดีตลอด ฉะนั้นก็เลย สรุปลงตรงที่ว่า ไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คา นะครับไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คา ลุล่วงตลอดผ่านตลอด นะครับ ฉะนั้นก็เลย ไม่เอาไม่ตั้งไม่ต้อง นะครับไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่น นะครับ ก็เลย หลุดพ้นตลอดคลายตลอด นะครับ รู้เห็นแล้ว นะครับรู้เห็นแล้ว รู้เห็นแล้ว คลายออก นะครับรู้เห็นแล้วคลายออก รู้เห็นแล้วคลายออก รู้เห็นแล้วแล้วไป นะครับรู้เห็นแล้วดับ มันก็นิโรธตลอดนิพพานตลอดสุญญตาตลอด นะครับมันก็พ้นทุกข์พ้นความ เร่าร้อนนะครับพ้นความเกิด ความตาย นะครับมันก็พ้นความวุ่นวาย พ้นความฟุ้งซ่าน พ้นความหน้าดำคร่ำเครียดนะครับ พ้นความเคร่งขรึมเคร่งครัดนะครับมันจะได้ใสๆเบาๆสบายๆคลี่คลายผ่อนคลาย นะครับไม่ติด อารมณ์ ไม่ติดความรู้สึกไม่ติดจิต นะครับไม่ติดสติไม่ติดสมาธิไม่ติดปัญญา ไม่ติดญาณไม่ติดฌาน นะครับไม่ติด สังโยชน์นะครับจะได้ตัดสังโยชน์จะได้ไม่มีสังโยชน์ไม่มีกิเลสหรือว่าอุปกิเลสไม่มี เมถุนสังโยชน์เมถุนสังโยชน์ ฉะนั้น รู้เห็นแล้วดับ รู้เห็นแล้วดับรู้เห็นแล้วดับตลอดนะครับเป็นความไม่ประมาทเป็นความสังวรสำรวมระวัง นะครับเป็นการที่จะสงบสติอารมณ์สงบใจ เป็นการปล่อยผ่านปล่อยวางนะครับเป็นการทิ้งความคิดทิ้งอารมณ์ทิ้งใจ นะเป็นความหลุดพ้นนะครับเป็นความไม่ ต้องวกวนซ้ำซ้อนซ้ำซากซ้ำเติม เรื่องความทุกข์ นะครับเรื่องชีวิต เพราะชีวิตมันมีสารพัดเรื่อง นะครับไม่ว่าเจออะไรมาก็รู้เห็นระดับ นะครับไม่รู้ว่าพบเจออะไรมา รู้เห็นระดับ นะครับ รู้เห็นระดับนะครับเป็นทางรอดทางปลอดภัยทางสะดวก เป็นการที่จะอยู่ได้ โดยไม่ต้องกุ้มกุ้มคร่ำกุ้มครั่ง นะครับไม่ต้องเป็นโรคจิต ไม่ต้องเป็นโรคกิเลสโรคกรรมโรควิบาก นะครับไม่ต้องหวั่นไหวโศกเศร้าหรือเศร้าหมอง มีแต่ความสุขสดชื่นตื่นและเบิกบาน นะครับ รู้เห็นแล้วดับ ทั้งเรื่องตัวเรื่องเขาเรื่องเราเรื่องเก่าเรื่องใหม่เรื่องเดิมๆเรื่อง นะครับสารพัดเรื่องนะครับ รู้เห็นแล้วดับครับจะได้หมดเรื่องนะครับหมดภาระหมดปัญหาหมดความกังวล หมดความทุกข์ นะครับจะได้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดหนี้หมดกรรมหมดวิบาก เพราะที่ผ่านมาสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นหลง หลงรู้หลงเห็นติดอบายมุขติดกรรมติดกิเลสติดวิบาก นะครับติดโลกติดธรรม นะครับก็หวั่นไหววุ่นวายพอสุดท้ายก็เดือดร้อนภายหลัง เพราะอะไรเพราะว่าไม่รู้จักประมาณ มีความฟุ้งเฟ้อ นะครับมีความ ดิ้นรนแสวงหาไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่รู้จัก ธรรมะไม่รู้จักศึกษาธรรมะไม่รู้จักใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์ นะครับถือว่าปฏิบัติธรรมะและไม่เห็นผล นะครับก็เลย เดือดร้อนกันไป ทั่วหน้าทั้งลูกทั้งผัวทั้งเมีย สามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องญาติเพราะอะไรเพราะว่า เรา พ้นทุกข์คนหนึ่งนะครับผู้อื่นก็จะไม่ทุกข์กับเรา แต่ถ้าเราไม่พ้นทุกข์เราสร้างทุกข์ขึ้นมาคนหนึ่งคนหนึ่งก็จะพลอยทุกข์เดือดร้อนกับเรา ฉะนั้นมันกระทบกระเทือนกันไปหมด ฉะนั้นการที่เราระมัดระวัง สำรวม กับเรียนรู้ธรรมะปฏิบัติธรรมะ ปล่อยวางธรรมะได้รู้โลกปล่อยวางโลกรู้ธรรมปล่อยวางธรรม รู้สมมติปล่อยวางสมมติรู้วิมุตติปล่อยวางวิมุตติได้เนี่ย มันมีประโยชน์ ยิ่งใหญ่มหาศาล กับสรรพสัตว์ ฉะนั้นก็ให้รู้เห็น ระดับ ดีๆทุกท่านทุกคนนะครับ รู้เห็นแล้วดับ ก็จะไม่มีปัญหา ไม่กระแทกกระทันไม่กระทบกระเทือน ไม่หวาดหวั่นไม่หวั่นไหวไม่สะดุ้ง นะครับไม่ต้องถูกนิวรณ์ครอบงำไม่ต้องถูกทุกจิตให้เป็นโทษเป็นทุกข์เป็นปัญหาไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองผู้อื่น รู้เห็น นะครับรู้เห็นแล้ว ดับรู้เห็นแล้วดับรู้เห็นแล้วดับอยู่เรื่อยๆนะครับจะได้คลี่คลายผ่อนคลายจะได้ผ่านได้ทุกเรื่องราวของชีวิตทุกเหตุการณ์ไปได้ทุกวันทุกเวลา นะครับ รู้เห็นแล้วดับรู้เห็นแล้วดับดีๆ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ